ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง นักวิชาการเขมรลุกขึ้นมาด่ากราดไทยว่าเป็นอาชญากร ขุดเรื่องเมื่อ 40 กว่าปีก่อนมาเป็นประเด็นใหญ่โต กล่าวหาไทยล้างบางกัมพูชานับหมื่น เรียกได้ว่านี่คือชาวนากับงูพิษของแท้ เมื่อความเมตตากลายเป็นอาวุธทิ่มแทงไทย ประจวบเหมาะกับการฉายภาพยนตร์เรื่อง Ghost Mountain หรือภูเขาแห่งความตายในกัมพูชาพอดี ซึ่งหนังเรื่องนี้วาดภาพทหารไทยเป็นตัวร้ายแบบสุดโขเลย คือถ้าเรามองย้อนกลับไปในหน้าประวัติศาสตร์จริงๆ ต้องยอมรับว่าไทยเราแบกรับภาระหนักอึ้งมากในช่วงสงครามเขมรแดง ตอนนั้นคนเขมรหนีตายจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของพลปอตเข้ามาเป็นแสนๆคน ไทยเราในฐานะเพื่อนบ้านก็เปิดศูนย์พักพิงให้ ไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์เขาอีดางหรือค่ายอื่นๆ เราให้ข้าวกิน น้ำดื่ม ยารักษาโรค และที่สำคัญคือให้ชีวิตใหม่ด้วย แล้วข้อกล่าวหาที่ว่าทหารไทยสังหารผู้ลี้ภัยกว่า 50,000 คนเนี่ย บอกเลยว่าบิดเบือนอย่างชัดเจน
คือต้องการสร้างภาพให้ไทยดูโหดร้ายป่าเถื่อน เทียบเท่ากับระบอบเขมรแดง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความจริงที่ว่า คนที่ฆ่าคนกัมพูชามากที่สุดในยุคนั้น ก็คือคนกัมพูชาด้วยกันเอง ในทุ่งสังหารที่ตายกันเป็นล้านๆคน เพราะคำว่าหลักฐานใหม่ที่เขาอ้าง จริง ๆ แล้วมันคือเอกสารเก่าที่ถูกตีความใหม่ ให้เข้ากับกระแสหนังเรื่อง Ghost Mountain หนังเรื่องนี้เพิ่งจะถูกเอามาฉายปลุกระดมเมื่อไม่นานมานี้ เนื้อหาในหนังก็เน้นดราม่าบีบหัวใจ สร้างภาพจำว่าทหารไทยคือเพชฌฆาตเลือดเย็น ทั้งที่เราเป็นฝ่ายแบกรับงบประมาณกว่า 20 ล้านบาท เพื่อดูแลพวกเขาในยามยาก เป็นตรรกะที่วิบัติมากครับ ที่รัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ ชมะนันท์ต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง เพื่อกดดันให้โลกเข้ามาช่วย เพราะเราแบกรับผู้ลี้ภัยไม่ไหวแล้วงบประมาณกว่า 20 ล้านบาท หรือถ้าเทียบค่าเงินสมัยนี้ก็มหาศาล เราควักเนื้อจ่ายเพื่อมนุษยธรรมทั้งนั้น ถ้าแค้นจริง จะเอาข้าวไปป้อนศัตรูทำไมครับ ผมถามหน่อย ถ้าทหารไทยโหดเหี้ยมขนาดนั้น ทำไมชาวกัมพูชาจำนวนมากถึงไม่ยอมกลับประเทศ และพยายามตั้งถิ่นฐานในไทยจนถึงทุกวันนี้ คำตอบง่ายๆเลย คือถ้าไทยเป็นแดนประหาร เป็นทุ่งสังหารจริง ทำไมทุกวันนี้แรงงานกัมพูชาเป็นล้านคนถึงเดินข้ามพรมแดนเข้ามาหางานทำในไทย ทำไมผู้ลี้ภัยในยุคนั้นจำนวนมาก ถึงเลือกที่จะร้องไห้ไม่อยากกลับกัมพูชา แต่ขออยู่ที่เขาอีด่างต่อ การกระทำของคนกัมพูชาเองต่างหากละครับ ที่เป็นคำตอบว่าไทยคือที่พึ่งไม่ใช่ที่ตาย ข้อเท็จจริงคือเราดูแลเขาดีกว่ารัฐบาลเขาดูแลกันเองในยุคนั้นเสียอีก จนหลายคนไม่อยากกลับ นี่คือหลักฐานที่เถียงไม่ได้ครับ การสร้างความทรงจำร่วมแบบใหม่ให้กับเด็กรุ่นหลังที่เกิดไม่ทันสงคราม เด็กพวกนี้ไม่เคยเห็นภาพทหารไทยแบกข้าวแจกที่ชายแดน เขาเห็นแต่ภาพในหนังที่ทหารไทยถือปืนไล่ยิง มันเป็นการวางยา วางรากฐานความเกลียดชัง เพื่อใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในอนาคต เวลาผู้นำเขาต้องการคะแนนเสียง หรือต้องการเบี่ยงเบนประเด็นปัญหาภายใน ก็แค่ชี้มาที่ไทยแล้วบอกว่า นี่ไงศัตรูของเรา หนังเรื่องนี้จึงอันตรายมากในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระยะยาว
ผมบอกเลยว่าต้นเหตุที่แท้จริงคือเขมรแดงและสงครามกลางเมืองของพวกเขาเองครับ ต้องย้ำให้ชัดว่าที่คนกัมพูชาต้องระหักระเหินมาตายที่ชายแดน ก็เพราะหนีตายจากบ้านตัวเองที่กลายเป็นนรก ถ้าบ้านเขาเมืองเขาสงบสุขใครจะอยากเดินผ่านดงระเบิดมาล่ะครับ ไทยเราคือปลายเหตุที่ต้องมารับจบปัญหาที่เราไม่ได้ก่อ
การที่เขาพยายามชี้ว่าไทยเป็นต้นเหตุการตาย ก็เพื่อจะล้างมลทินให้ประวัติศาสตร์เลือดของตัวเอง ให้โลกลืมๆ ไปซะว่าคนเขมรฆ่าคนเขมร แล้วมาจำว่าคนไทยฆ่าคนเขมรแทน ทั้งที่หลักฐานฝั่งไทยยืนยันชัดเจนว่ามีการจัดพื้นที่ศูนย์อพยพที่สระแก้ว และดูแลตามหลักมนุษยธรรมอย่างดีที่สุดเนี่ย เขาใช้เทคนิคเลือกความจริงบางส่วนครับ คือเหตุการณ์ผลักดันกลับมันเกิดขึ้นจริงในช่วงสั้นๆ แค่ไม่กี่วันในเดือนมิถุนายน แต่หลังจากนั้นไม่นานในเดือนตุลาคมปีเดียวกัน รัฐบาลไทยเปลี่ยนนโยบายเป็นเปิดประตูรับทุกคนเข้าหมด ตั้งศูนย์เขาอีด่างที่ใหญ่ระดับโลก ดูแลคนเป็นแสนๆ นานนับ 10 ปี ลืมช่วงเวลา 10 ปีแห่งความเมตตานั้นไป แล้วซูมขยายแค่ 4-5 วันที่เกิดเหตุการณ์วิกฤต เพื่อบิดเบือนภาพรวมทั้งหมด มันคือความกล้าที่จะโกหกโดยอาศัยความไม่รู้ของคนรุ่นใหม่ครับ ไม่มีอะไรบังเอิญในการเมือง สถานการณ์ปี 2568 ต่อเนื่องมาถึงปีนี้ 2026 ชายแดนเรามีปัญหากันหนักมาก มีการยิงปะทะ มีเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล เรื่องเกาะกูด เรื่องเขตแดนทางบก การขุดเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพื่อจะบอกโลกและบอกคนของเขาว่า พื้นที่ตรงนี้พระวิหารพนมดงรัก คือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่บรรพบุรุษเราถูกไทยฆ่าตาย เพื่อสร้างความชอบธรรมทางศีลธรรมในการยึดครองหรือรุกล้ำพื้นที่ มันคือการใช้เลือดของผู้เสียชีวิตมาเป็นโฉนดที่ดินทางจิตวิทยา อ้างสิทธิ์เหนือดินแดนโดยใช้ดราม่าประวัติศาสตร์นำหน้าครับ คำพูดเพื่อสร้างวาทกรรมปีศาจไทยขึ้นมา ทั้งๆ ที่บริบทจริงๆ คือสงครามที่โหดร้ายที่กัมพูชาก่อขึ้นเองครับ คือบอกเลยว่าเรายอมไม่ได้เด็ดขาดครับ ทหารไทยรุ่นปู่รุ่นพ่อเราท่านทำหน้าที่ปกป้องรั้วของชาติ ในยามที่ภัยสงครามจ่อคอหอย ท่านต้องตัดสินใจยากลำบากเพื่อความอยู่รอดของคนไทยทั้งประเทศ การผลักดันผู้ลี้ภัยในมุมมองความมั่นคง คือการสกัดกั้นข้าศึกที่แฝงตัวมา ส่วนการช่วยเหลือมนุษยธรรมท่านก็ทำเต็มที่ในเวลาต่อมา การปล่อยให้เขาตราหน้าว่าบรรพบุรุษเราเป็นอาชญากร คือการดูถูกเกียรติภูมิของชาติ เราต้องโต้กลับด้วยความจริงครับ น่าเจ็บใจแต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นในเวทีการเมืองระหว่างประเทศครับ ทำคุณบูชาโทษชัดๆ ข้าวทุกเม็ด ยาทุกเม็ด พื้นที่ทุกตารางนิ้วที่เราให้อาศัย กลับถูกลบเลือนด้วยความพยายามบิดเบือนประวัติศาสตร์ เพียงเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของผู้นำบางกลุ่ม แต่นั่นแหละครับคือเหตุผลที่เราต้องรู้ทัน เราต้องไม่เต้นตามเกมเขา แต่ต้องยืนยันความจริงอย่างหนักแน่นว่าไทยทำได้ดีที่สุดในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด และถ้าไม่มีไทยในวันนั้น กัมพูชาอาจจะไม่มีวันนี้ด้วยซ้ำครับ กด